มาดู งานซอยผม เปิดหูนะคะ ครึ่งหนึ่งไม่เอาสั้น ป้าไม่เอาสั้น เราเอา guideline ก่อนนะทุกคนนะ วิธีนี้เป็นวิธีที่ง่ายแล้วนะ และเข้าใจง่ายนะคะ ทุกคน สมมุติเราจะเอาความยาวแค่นี้ใช่ไหม เราก็กะเลย แต่ถ้าเราชำนาญแล้วเราสามารถยกขึ้นทีเดียวได้นะคะ นี่เราก็สร้างสองข้างให้มันคือกันนะคะ มันจะได้เท่ากันสองข้างไงคะทุกคน แล้วก็เราจะเอาความทุยแค่ไหน เราก็ เอาความทุยแค่นั้นเสร็จแล้วทำยังไงจ๊ะ เชื่อมค่ะ เชื่อมช่อนี้กับช่อนี้ให้มาชนกัน นี่เห็นไหมคะ เรามี guideline ของเราอยู่แล้ว นี่เห็นไหมคะ นี่นี่ เสร็จแล้วเวลาเราหวีลงอ่ะ ทุกคนมันจะเป็นแบบนี้ ตรงนี้มันจะทุยใช่ไหม ตรงนี้ก็ยังรากไซอยู่เหมือนเดิมนะคะ วิธีนี้ง่ายนะ ต่อให้เราตัดไม่เก่งเนี่ย เราลองไปทำเลยนะคะ ทุกคนนะ นี่เห็นไหม guideline ช่อนี้อยู่นี่ที่เราตัดไว้แล้วตรงนี้อยู่นี่นะคะ แล้วเราก็ตัดส่วนที่เกินออกไปค่ะ สองข้างให้มันชนกัน แล้วเวลาเราหวีท้ายทอยก็จะได้ แนบลงไปแบบนี้ แล้วก็จะได้ทุยแบบนี้ทุยที่สวยแล้วก็เป็นลายส่วนอันนี้นะคะ ถ้าลูกค้าอยากเอาไว้ก็ไว้ให้เขา แต่บางคนเขาก็ไม่ได้ชอบ อันนี้ก็จะเอาออกนิดนึงไม่ได้เอาออกเยอะนะคะ เหลือไว้หน่อยหนึ่งอันนี้เป็นลูกค้าประจำนะทุกคน อันนี้ตัดผมบ่อยมาก อันนี้รอบนี้กี่เดือนนะคะป้า
2 เดือน
2 เดือน2 เดือนนี่ก็คือนานสุดแล้วทุกคน ถ้าใครตัดผม วัยรุ่นนี้เป็นเนี่ยนะคะ แล้วก็ถ้าเราทำด้วยความชำนาญนะทุกคน งานเราจะเยอะมากบอกเลย เพราะว่ารุ่นนี้บางคนแค่เดือนเดียวเขาก็มาแล้วนะคะ ทำเหมือนกันทุกช่อนะคะทำเหมือนกันทุกช่อ พอก่อนก็ได้ ทีนี้เรามาตัดด้านข้างกันนะคะ ว่าตัดยังไงนะคะ วิธีนี้เป็นวิธีง่ายสุดแล้วนะทุกคนพี่ดาว่ามันเข้าใจง่ายนะ อันนี้ก็คือ guideline ที่เราตัดด้านข้างมาเมื่อกี้นี้ เสร็จแล้วเราก็ตัด guideline จากนี่ นี่เลยจ้ะ ให้มันเท่ากันกับข้างหลัง เสร็จแล้วเรามาหวีทุกคน แล้วมันก็จะเป็นโค้งสไลด์แบบนี้นะคะ เห็นไหม เนี่ยค่ะ เรามี guideline ของเราอยู่แล้วเนาะ นี่ guideline อยู่ตรงนี้ นี่เห็นไหมคะ นี่ นี่ guideline ตรงนี้มา ความยาวเราจะเอาเท่านี้ เสร็จแล้วถ้าเราเวลาที่เราตัดพยายามใช้ปลายกรรไกรซิกแซกนะคะ ถ้าเราไม่ซิกแซกเราก็ยกขึ้นเยอะนิดนึง แต่อย่ายกเยอะเกินไปนะคะ ถ้ายกเยอะเกินไปอ่ะ ข้างบนมันก็จะสั้นใช่ไหมข้างล่างมันก็จะบางเกินไป มันก็จะไม่สวยอีกนะ มันจะได้ความพลิ้วจริงแต่ข้างบนมีโอกาสก็จะเป็นท่อนในเป็นชั้นๆ เห็นไหมคะ เสร็จแล้วเราก็จะได้ทรงผมแบบนี้ทุกคนเห็นไหมคะ แล้วผมลูกค้าจะอย่างนี้นะ สวยเลย พอร้านพี่ดาเป็นร้านบ้านๆนะคะ ร้านไม่ได้หรูหรา ร้านอยู่ในตลาดธนวัฒน์แถวแถวคิวรถโคกเกต ตลาดแม่กลองนะคะ แถวทางรถไฟนะคะ ใครอยากตัดผม ใครอยากทำสียืดผม ดัดผมยืดโคนดัดปลายวอลลุ่มนะคะ ยืดตรง ยืดเคราตินสดนะคะ ก็มาได้เลยนะคะ